งรวมเขาบอก อ๋อใส่นี่ด้วย
นี่จ้ะ
นี่
ทำไว้ไม่งั้นเราไม่ทันจ้ะ
ครับ สลัดตามป่า
แล้วทางร้านเราจะไม่ชิมค่ะเราจะกะได้ตักอุ้มปลาใส่กล่องเลยลูกตัวนี้ เราจะรู้ปลาร้าของเรา
ที่มาสุโข
ก็ส้มผักกับหน่อไม้ดองเราจะตักเอาตัวนี้ก่อน แมน เคยคิดอยู่เจ๊คือเว้าดีแท้
เพราะว่า
เพราะบางคนเพิ่นก็บอกหม่อมว่าบ่หมานแต่
มันก็ได้
อืม
คนเรียนบ่เก่งเขาไปหาป่าหมาน เพราะว่าเพิ่นปั่นวีซ่าให้เนี่ยจ้ะ
อืม
เขาก็บ่เอาคือเก่า
แม่นอยู่ดอกผู้ลางคนก็มักบ่จ้า
แมนให้แม่ตำหนูรอได้แม่นหนูก็รอ
<laughs> ให้เจ๊หม่อมตำ ลูกน้องตำไม่กิน
คิวอาจารย์คิวต่อไปก็ได้เลยขอโทษมากๆค่ะแต่ไอ้ตั๊กมันก็ช่วยได้ คนชอบไอ้ตั๊กก็มี
อ๋อ
ใส่ทานให้แม่นั่ง
โหร้านนี้เขา ทำกันแบบครอบครัวนะทุกคนเขาก็ อาจจะยุ่งนิดนึงนะกลางวัน ดูลูกค้าเต็มเลย
เราไม่ได้กินข้าวเขาก็ไม่ได้กินกับเราค่ะเขาก็เก่งอยู่
<laughs>
อันนี้ก็ซ้อมอยู่เก่งอยู่คล่องอยู่
ต้องรอให้ลูกค้า
จ้า
หมดก่อนเขาได้กินข้าว